นายสุบรรณ คับพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอ Best Practice ภายใต้ Go Model สร้างโรงเรียนคุณภาพด้วยฐานคุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยียได้จัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2579 และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2555 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 มีการวางแผนเป้าหมายอย่างชัดเจน มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาทุกด้านอย่างต่อเนื่อง และให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคศตวรรษที่ 21 ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จากเหตุผลดังกล่าว ได้มีส่วนสำคัญทำให้ข้าพเจ้า ผู้บริหารสถานศึกษา จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการบริหารงานใหม่ ให้สามารถตอบสนองยุทธศาสตร์ ด้านการจัดการศึกษา เพื่อความมั่นคงและเป้าหมายขององค์กร ที่ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน ข้าพเจ้าจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน ควรมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และเสริมสร้างคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตให้แก่เด็กๆ ข้าพเจ้าจึงได้พัฒนากลยุทธ์ Go Model สร้างโรงเรียนคุณภาพด้วยฐานคุณธรรม เพื่อใช้รูปแบบการบริหารจัดการให้มีแนวทางที่ชัดเจน จุดประสงค์ 1. เพื่อสร้างและพัฒนากลยุทธ์ Go Model สร้างโรงเรียนคุณภาพด้วยฐานคุณธรรม ให้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในการดำเนินชีวิต 3. เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของครูและนักเรียน ผ่านการเรียนรู้นอกห้องเรียน 4. เพื่อพัฒนาฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เป้าหมาย 1. นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย 100%มีทัศนคติที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสาธารณะ ซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัย ผ่านฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 2. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย 100%มีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต และปลูกฝังลักษณะโรงเรียนสุจริต ให้แก่นักเรียน ผ่านฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา 3. โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้วงจรปฏิบัติงานตามกลยุทธ์ GO Model คือ G Good Governance การบริหารจัดการที่ดี O Organization การร่วมมือแบบองค์กร L Leadership ภาวะผู้นำในการบริหาร D Development การพัฒนาขั้นตอนการใช้กลยุทธ์ 1. Good Governance การบริหารจัดการที่ดีกำหนดปัญหาความต้องการ และความต้องการของผู้เรียน ระดมปัญหาที่เกิดขึ้นจากนั้นใช้กลยุทธ์ Go Model โดยใช้ฐานการเรียนรู้ 3 ทักษะ 5 ฐาน 9 กิจกรรม การเรียนรู้เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ทักษะชีวิตได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา และกิจกรรมการเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิต 2. ฐานการเรียนรู้ทักษะอาชีพได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้ผักอินทรีย์รักสุขภาพ กิจกรรมการเรียนรู้แจ่วอินเตอร์ กิจกรรมการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักโลก และกิจกรรมการเรียนรู้ รู้กิน รู้เก็บ รู้ใช้ 3. ฐานการเรียนรู้ทักษะวิชาการ ได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้เปิดโลกนิทาน 4. ฐานการเรียนรู้ coding 5. ฐานการเรียนรู้สื่อสร้างสรรค์ 2. Organization องค์กรคุณภาพ คือ รวมกันผสานพลังในการทำงานดังนี้ ประกาศปฏิญญาโรงเรียนสุจริต จัดทำข้อตกลง MOU ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบของผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียน จัดทำฐานการเรียนรู้ 5 ฐาน 9 กิจกรรม 3. Leadership ภาวะผู้นำ ใช้ภาวะผู้นำของบุคลากรในโรงเรียนนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย 4. Development พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมต่อต้านทุจริต และเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความยั่งยืน